โอเค สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องได้ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างประตูอย่างง่ายนะครับ อย่างง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะ โอเค ขั้นแรกแล้วก็สร้างประตูมาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะแจก model ด้วยนะอันนี้
เออต้องไปซื้อ
โอเค เอาเป็น wood อันนี้ครับ
แล้วต้องซื้ออะไรอีก
แล้วก็เลือกเป็น
อ๋อ
นี้พอ แล้วก็ใส่ไปเลย จากนั้นก็แยกมาใส่ปุ๊บ กดสกิลนิดหน่อย แล้วก็อย่าลืมเอา dummy มาเทียบด้วยนะครับ เพื่อความ ประณีตนะครับ อ่า สมส่วน เออ สมส่วน นี่ก็ไม่รู้ไง
ได้ถ้าปลาทอดปลากินได้
โอเค หลังจากนั้นก็ อยากมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้คีย์ลัด นี้
อ๋อ
โอเค อย่างนี้
กินต้มกระดูก
โอเคได้อยู่ได้อยู่ หลังจากนั้น ก็เสกไอ้ประตูอันนี้มา
แล้วพรุ่งนี้ต้องซื้อไหมจะได้ไปซื้อเนี่ยนะ
สีอันนี้ครับ สีอย่างนี้นะ แนะนำให้เป็นสีนี้ หรือว่าจะสีอื่นก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำแบบนี้ขยายสเกลขึ้นมา เราจะทำกรประตูกันด้วยนะครับ แนะนำให้ ขยายใหญ่มาก่อน เอ้ยเดี๋ยวผมผมว่า โอเค ใครใช้วงกลมก็ได้ครับ มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอก เป็นสีอันนี้ โอเค แล้วก็ ลงมา ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ แล้วก็ลากมา แล้วก็จะทำสองด้านนะครับ ลาก control D มาก่อน แล้วก็ rotate โอเค ได้อยู่ ได้ไหม โอเค ได้ ปึ๊บ จะกรุ๊ปก็ได้นะครับ แต่ ผมก็จะยังไม่กรุ๊ปนะครับตอนนี้
ผมขี้เกียจ
<laughs> แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ลดสเกลด้วย อันนี้ที่ทำให้มันใหญ่เพราะว่าจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ จะมอง model ได้ง่าย ไม่ต้องทำเล็กๆอย่างนี้ อ่า ฝั่งนี้นะครับ ก็ลากมา เอา เอา โอเค เล็กไปใช่ไหม control scale แล้วก็ขยาย มานี้ โอเคท่านผู้ชมแล้วก็ได้ประตูอย่างง่ายมาแล้วนะครับ แหม model นี้กากจริงๆหลังจากนั้นเราก็จะทำการ ลากอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกรุ๊ปก็ได้นะครับนะ หรือว่าจะกรุ๊ปเอ๊ะถ้ากรุ๊ปแล้วมันจะทำได้หรือเปล่าผมไม่เคยลองเหมือนกัน แล้วก็ถ้าวิธีผมนะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับ ลากมาอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ นี่เลื่อนลงไปนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า can glide อันนี้ ติ๊กเป็น bespoke อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเดินทะลุได้นะครับ แค่นั้นแหละ มันจะไม่มีแอนิเมชันการเปิดประตูอะไรหรอกครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วก็กดอันนี้ได้ อันชอและอันเชอร์นะครับ อันคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะได้ประตูอย่างง่ายมาแล้วครับ นี่ มันจะเดินทะลุได้แล้วนี่สมมุติตมีนะ แล้วก็สามารถเดินทะลุไปได้เลยครับ ไม่มีแบบ มันเป็นประตูอย่างง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเออนะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย